ความสำเร็จทำซ้ำได้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับหนุ่มสุรินทร์รอบที่แล้วจำได้ไหมฮะที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบหกล้านบาทกับผมเนี่ย รอบนี้ถูกอีกครั้งถูกห้าใบสามสิบล้านบาทรวมสองงวดหกสิบหกล้านบาทไม่เชื่อต้องเชื่อทุกคน
เนี้ย ถูกรางวัลที่หนึ่งสองงวด คือพี่ครับเอ่อพี่มีวิธีการเลือกซื้อลอตเตอรี่ยังไงครับ
โอ้โฮ สุดยอดเลยอะ
ชื่อว่าคุณสุชินนะฮะเป็นคนสุรินทร์ครับ
ค่ะ
ถูกรอบเนี้ยห้าใบด้วย รับไป สามสิบ ล้านนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยก็ถูกไป หก ใบ
ค่ะ
ตอนนั้น สามสิบหก ล้าน ในรอบ สามสิบ วันเนี่ยพี่แกฟาดไปแล้ว หกสิบหก ล้าน
จุกๆฉ่ำเลยอะ
เยอะ ใช่ นี่ปรากฏคุณผู้ชม เจ้าตัวนะครับ
ค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยไม่อยู่บ้าน มารับเงินที่กรุงเทพนะ
อืม
ทีนี้ญาติญาติบอกว่าเลขที่ถูกรางวัลสองงวดเนี่ยมาจากอะไรรู้ไหม
จากอะไรคะ?
เลขทะเบียนรถของกู้ภัย เจ็ดเก้าเก้าศูนย์ ที่เอาร่างของคุณพ่อของพี่สุชินเนี่ยส่งโรงพยาบาล เนื่องจากว่าคุณพ่อของพี่สุชินเนี่ยบริจาคร่างกายเอาไว้ที่โรงพยาบาลที่ขอนแก่น ก็เลยกลายเป็นว่าเอาเลขทะเบียนเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ โชคดีมากๆเลยอ่ะอ่ะ
คุณพ่อให้โชคหรือเปล่าอา
เนาะแต่ยังไม่หมดนะยังมีอีก
ยังมีอีกค่ะ
คืนนี้พอถ้ารางวัลที่หนึ่งอยู่นี่อีกกะสิพาอีพอแลนออมงะหน้าเด้อว่าสิหน้าเพาะ
เข้าอีหลีเนาะ
มันมันเห็นหมดบ่ลูก
เฮาเกี่ยวข้าวมานี่นะเฮ็ดอีหลีเนาะเจ้าเนาะ
มันมืดบ่นั่นนะทายมันเห็นหมดบ่
ถามจัง
อีตอน
สิหมดว่าละ
ไอ้ตอนความรู้สึกตอนแรกที่เพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่ง
งวดแรกเลยนะ
เพิ่นก็ว่าพอ
งวดล่าสุดนี่แหละครับ
งวดล่าสุด
อืม ที่
ฟังฟังที่เขาไลฟ์สดมากกะว่ามันบ่บ่น่าเชื่อเนาะน้องเขาเปิดไลฟ์สดไอ้ของไอ้กองฉลากพัดเนาะกะว่าได้ยินว่าซูชิน
เออ ครับ
ผมมันบ่ท่องไป
ซูชิน
อืม
จะได้
ก็เงียงหูฟังใหม่ว่าแมน
เฮ้ย
บ่
บ่
ไปขนเขา
ผัด
อืม
มาเนาะ
ตีสี่
สุดยอด
ผัดเบิ่งคักๆมันก็แมนเพิ่นอีหลีเพิ่นก็ขับรถมาพอดีบีบแต่ใส่ก็ได้ไปเต้นกอดเพิ่นก็ดีใจเพิ่นนำเพิ่นแหละเนาะ
อืม
สุดยอด
จากนั้นก็ ยังก็เอาพ่อไป
วันนี้ก็เลยว่าที่ว่าพอแลนออมกันหน้าก็เลยพาพอไปอีหลี
แล่นอ้อมเลานาอีหลีอะนะ
แลนอีหลีจนออม
โอ้ คุ
เมื่อย
เมื่อย
เฮ็ดจะได้เนาะ
จ้าขอบคุณอีพอหลายๆเด้อพอที่เห็นลูกเห็นเต่าทุกอย่างนี่พอมาโปรดให้ลูกให้หลาน สบายทุกคนน่ะแหละพอ
แม่นพอ
ขอบคุณพอหลายๆ
เอาอีกสองงวดนะพอ
นี่พอ อีกอีกสองงวด
อีกสองงวด
ตามที่หอดปีใหม่น่ะอีกไปหมดก็บ่มาไกล
ทำจะหอด
เทวดาของลูกอีหลีเพิ่น
ก็ดีใจน้ำลูกที่ได้ปลดหนี้ปลดสินได้แจกลูกแจกเต้า
อื
แจกพี่น้องเพราะว่าอึดอยากมาด้นแล้วเนาะ
ม อืม ก็หมด
ความรู้สึกเฮามันพอแห้งแล้ว
หมดความ ความทุกข์เนาะ
ความทุกข์
เรื่องของความจนมันผ่านมาแล้ว
เรื่องของความจนมันผ่านมา
อืม แล้วคือจั่งเพิ่นคือจั่งดวงเฮงคักแท้เนาะ
มันขึ้นอยู่กับเพิ่นทำบุญ
อืม
เชื่อเรื่องการทำบุญบ่
เพิ่นสิทำ ทำเก่งแฮงพุทธทำกับพ่อกับแม่
อืม
กับพ่อกับแม่นี่ค่ะเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเพิ่นต้องส่งแม่เฒ่าพ่อเฒ่ากินก่อน
อืม
เพิ่นจั่งสิกิน
ครับ
แต่ว่าตอนเช้าเพิ่นก็ใส่บาตร
ตอนเช้าเพิ่นก็ใส่บาตร
แกฝันว่าจั่งใดจั่งได้ซื้องวดนี้
เพิ่นบ่ได้เว้าให้ฟัง
ว่าบ่ได้เว้าให้ไผฟังเลยบ่
เพิ่นก็วนเอานำเลขรถมารับพ่อนั่นแหละ
อ๋อ บ่
พอรถมารับศพพ่อ
รถไม่รับส่งอ่ะ
เลขเลขหยังเกาะ
มันสิมี
ก็หมายทำมาสองเบิ้ง
อิหยังเก่า
เบิ่งเลขเลข
โอ้แม่ผมมาถามผมผมบ่ฮู้เรื่องดอก
เบิ่งเบิ่งมาเลขรถมารับ
เออรถไม่รับบอกแล้วก็คือ
มารับศพพ่อมันตัวใดล้าน
จำได้บ่
เจ็ดตัวไหนเจ็ดเก้าเก้าศูนย์บ่
เจ็ดเก้าเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าเก้าศูนย์มันก็กลับกันอยู่นั่นแหละ
อ๋อเจ็ดเก้าอ๋อมันออกเก้าเจ็ดอะเนาะ
แสดงว่าถาม
มันออก
ไปแล้วเนาะ
ศูนย์เก้าเจ็ดแม่นอยู่เจ็ด
เก้าเจ็ด
ครับ
เก้าเก้าศูนย์
เออนะมันก็
ครับ
แล้วก็
อืม
วนเองเขาก็วนเอาน้ำ
ไปก็นั่งแล้ว
แล้วก็ต้นนั้นมาก็
นั่นแหละคือเขาต้องวนอ่ะ
ครับเขาก็วนเอาแม่นบ่
มาอีก ครับก็คือสามสิบล้านเองนะเออ
อ๋อ เพิ่นถูกรางวัลสองงวดซ้อนรางวัลที่
ถือไม้มาอย่าง
ก็นั่งแหละจังว่ายากที่ใกล้น้ำหลัง
หนึ่ง อืม
ยากที่ใกล้ห้างให้ใกล้นี่ใกล้ถึงหมด
ครับ ครับ
พอนี้แก้หลาย
เงินก็หลายโพดก็จักจักงวดก็จักจักขั้น
อืม บ่
ไม่ว่าเขาเหลือ
เฮ็ดเฮ็ดบุญก็ได้บุญได้
โอ๊ย
เคยบุญก็ไก่บุญ
เนาะเนาะอันนี้ถูกถูกสองงวดซ้อนเด้อยาย
ถูกของหมดช่อง
ป๊าด
แม่ก็ยืดใกล้ลงเขาเขาก็กอดแม่
บ่
มากอดแม่เห็นหวะ
อืม
แม่มากอดแม่เขาวะก็แม่ก็ยืดใจ
หมู่น้อง แบกลูกแบกภาพพ่อและพ่อคืออธิษฐานว่า
อืม ก็
พ่อต้องให้ติดกันแน่นอนแม่แม่คิดว่าใจแม่
แม่คิดว่า
ใจแม่มันนึกว่าให้ถูกรางวัล
ให้ถูกรางวัลติดกัน
ก็เพิ่นก็บอกอีหลี
ติดกัน
งวดนึง
วะนากุ้งก็เว้าอยู่ว่า
เออ
งวดนี้ก็ได้ขึ้นกองสลากพัดคือเก่าแล้วว่าเราหูมองไปแล้วแล้วว่า
เพิ่นก็ต้องได้
บ่
รู้สึกในโตคือ
แต่ว่าเพราะว่าคือขออีกงวดนึงก็
เออ
แม่น
ก็ยังมาเว่ากันอยู่
อ๋อกำลังเว้ากันถ้าถูกอีหลี
งวดนึงก็ ก็ยังว่ากันว่าคือ
โอ้
คืองวดที่สองนั่งงวดที่สาม
อ๋อ อืม
ว่าเขานี่แหละ
เพิ่นจะเพิ่นเพิ่นต้อง
หลานเคยเว่า
ผมเองยังไม่เชื่อสายตาตอนที่รู้ครั้งแรกเลย คนอะไรถูกรางวัลที่หนึ่งสองรอบ เดี๋ยวแกจะขึ้นมาที่ออฟฟิศเรา เพราะคราวที่แล้วเนี่ยแกขึ้นมาหาผม แกมาไหว้พระพรหมที่หน้าออฟฟิศแล้วก็ขึ้นมาไหว้พระพิฆเนศที่ออฟฟิศผม ครั้งนี้แกบอกเดี๋ยวแกมารับเงินด้วยตัวเองจะมาไหว้พระพรหมอีกครั้ง ไม่เชื่อต้องเชื่อ หกสิบหก ล้านบาทสองงวดติด เออ